น้ำตาลนะคะใส่น้ำตาล เทลงนี้ค่ะ น้ำตาลแล้วก็กวน กวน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  หมักไว้1 ปีหรือ6 เดือน นี่นะคะ หมักมะม่วง สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา หมัก ทำน้ำหมักมะม่วงสุกนะคะ เห็นไหมคะ นี่น้ำหมักมะม่วงสุก นี่คือมะม่วงที่ ล้างแล้วนะคะ แล้วก็จะมาหมัก แล้วก็มาเป็น มะม่วงนี่ค่ะ มะม่วงที่ยังไม่ปอก เราปอกแล้ว นี่คือน้ำหมัก น้ำหมักนะคะ น้ำหมัก อันนี้ดองได้หมักไว้4 วัน 4 ปีแล้วค่ะ นะคะ นี่คือมะม่วงที่จะหมักอะค่ะ นี่นะคะ นะคะ เราจะมาหมัก มาปอก ล้างมะม่วง ล้างมะม่วงให้สะอาดก่อนนะคะ กล้องตั้งไว้ดีๆล้างมะม่วง นี่ปอกมะม่วงนะคะ ปอกมะม่วง นี่นะคะมะม่วงสุกปีนี้ นะ แล้วก็มาปอก เอาที่ว่าไป นี่นะคะ ขออนุญาตเอานี้ออกนะคะล้างมะม่วงให้สะอาด แล้วก็มาปอก มะม่วงแล้วก็ปอกเปลือกออก เฉือนเอาแต่เนื้อมันนะคะ เฉือนเอาแต่เนื้อ ไปหมัก เป็น ผลไม้ นี่เห็นไหมคะ นี่ นี่เอาก่อนเนาะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะมาปอก แบบนี้ค่ะ ปอกใส่ เอาเฉพาะเนื้อแบบนี้นะคะเนี่ย นี่คือ จะมาหมัก น้ำหมักมะม่วงสุก นะคะเหมือนกับเราทำกวนเลย แต่เราจะไม่กวน แต่เราจะหมัก ทำอย่างนี้นะคะ ก็คือจะรวบรัดตัดตอนเนาะทำให้ดูแค่ลูกเดียวนะคะ ทีนี้พอ ทำตรงนี้เสร็จ ก็จะ ใส่ น้ำตาลค่ะ น้ำตาลแล้วก็น้ำเปล่าแบบเนี้ย น้ำตาล1 กิโลน้ำแบบนี้สัก3 ขวดนะคะ น้ำบริสุทธิ์3 ขวด เทลงก็ปิดฝาไว้ นี่นะคะ กวนกวนกวนแล้วก็ปิดฝา ปิดฝาไว้ ก็จะใส่ถุงพลาสติกด้วยนะคะ ใส่ถุงพลาสติกด้วย นี่นะคะเอามาให้ดู นี่นะคะ เราเหมือนตอนทำมะม่วงกวนเลยค่ะ เพราะว่ามันหนักขออนุญาต เอาเฉพาะเนื้อมัน เม็ดมะม่วงเราออกนะคะ เราจะปิดพอเอาแต่เนื้อมัน เหมือนเราทำกวนเลยค่ะ หมักไว้สัก ปี 2 ปี 3 ปีแล้วแต่ ตอนเราทำเสร็จนี่ก็จะทำแบบ รวบรัดตัดตอนง่ายๆเนาะ นี่นะคะ พอหมักเสร็จก็จะเป็นน้ำหมักผลไม้ นี่นะคะเดี๋ยว เราเป็นน้ำหมักผลไม้นี่คือน้ำหมักนะคะ ทำให้ดู นี่คือน้ำหมัก น้ำหมักนี่คือน้ำหมักผลไม้รวมนะคะ น้ำหมักผลไม้รวม จะเอาน้ำเฉพาะใสๆมัน เฉพาะใสๆนะคะ ใสๆนี่นะคะ จะมาทานกับน้ำผึ้งแต่นี่จะทานให้ดู โดยไม่ต้องผ่านน้ำผึ้ง <laughs> นี่นะคะ นี่นะคะน้ำหมัก ถ้าเราต้องการเยอะก็ นะคะกินโชว์ นี่นะคะ น้ำหมักอันนี้4 ปีแล้วค่ะ น้ำหมักผลไม้รวม แต่วันนี้จะมาทำน้ำหมักมะม่วง นะคะ โอเคนะคะ ก็จะ ใส่น้ำตาล1 กิโล แล้วก็น้ำดื่มบริสุทธิ์เนี่ย สัก2 ขวด เพราะว่าอันนี้มัน600 ซีซี ก็คือลิตรหนึ่งหรือ2 ลิตรก็ได้ค่ะ ให้มันท่วมนะคะ โอเคนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กาญจนาp Channel ด้วยนะคะ วันนี้จะมาทำน้ำหมักมะม่วงนะคะ โอเคนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย